คลิปนี้คนจะแคมป์จะไปเก็บกาแฟสดๆจากต้น โดยมีลุงศักดากับผู้ใหญ่ชาญชัยเป็นคนแนะนำการเก็บ เรียนรู้กระบวนการทุกขั้นตอน เก็บคัดสีตากคั่ว จนสู่ขั้นตอนการดื่ม
อันนี้แบบไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมาย อย่าไปแคร์กับเทคนิคอะไรมันเยอะ
กาแฟรสดีนี่ ชงยังไงก็อร่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่ะได้เวลากินข้าวครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน กินข้าวกันเนาะ กินข้าวพร้อมกับลุง มีอะไรมั่งก็ไม่รู้ ไข่เจียวแล้วอย่างหนึ่งน้ำพริก
เป็นดอกดอก
อันนี้อะไรครับ
ยานดอก
ยำดอก ดอกอะไรครับ
ดอก ดอกอะไรนะ
ดอกไม้
รู้จะเรียกก็เรียกไม่ได้เลย
ซื้อไก่ อันนี้
สัตว์
เอ่อ
ดอกก้า
ลุงครับ อันนี้สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
ขนม
ขอบครับเออครับ
นี่คนละอันนี้ช้อนช้อน
เออ
สวัสดีปีใหม่ อันนี้เป็นเห็ดแห้ง
ฮะ
อืม เอาไปตากลุง
อืมแต่ละชอบ
ตากแห้งแล้วเอามาทอด อืม ตากตากเอามาทอด มันเป็นไข่เจียวไข่ทอด อันนี้ยำดอก อะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละมาตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บกาแฟกัน ตอนนี้เรามากันที่ไร่ของผู้ใหญ่บ้านโมโก้นะ เอ่อ เป็น <coughs> เป็นไร่ของแกนะครับ เป็นแกเป็นพี่ชายของลุงศักดา ส่วนที่ไร่ของลุงศักดานี่ก็เก็บไปเยอะแล้วมันเหลือไม่เยอะครับ บนต้นมันไม่สวยก็เลย แกว่า เดี๋ยวพามาที่ อ่า สวนกาแฟไร่กาแฟของพี่ชายแกดีกว่า ที่เป็นผู้ใหญ่ เอ่อ ผมก็เคยเห็นแกในเฟซในอะไรผ่านๆอยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันว่านะเราจะเก็บกันยังไงบ้าง ไป อันนี้
น้องผมทดลองกาแฟไอ้นี่นะผม เออเออ
อ๋อหนูเอาไปกิน
หนูเอาไปกินไปกองไว้
แล้วมันจะ มันจะ อ๋อ ที่เห็นเมื่อกี้คือ หนูมันกินไปแล้ว กินแต่เปลือกไปแล้ว เหลือแต่เมล็ด เออ น่าสนใจนะ <laughs> น่าสนใจไป อันนี้ เราไม่ได้เดินกันพื้นเรียบๆนะ เราเดินไล่ลงมาอย่างเงี้ย ลักษณะของไร่กาแฟบนดอย เอียงชันลงไปนู่นเลย อ่า อันนี้มาดูครับ วิธีการเก็บเมล็ดกาแฟ อุ้ย ลื่นลื่นลื่น อันนี้สุก สีอย่างนี้คือสุกแล้ว
สุกดีแล้ว
สีออกแดงแบบไหน แดงเลือดหมู
เด็ดที่แล้ว
แดงฉ่ำๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบให้ดูนะว่า ไอ้ที่สุกไม่เต็มที่เนี่ยเป็นแบบไหน
ตาผมลองบ้างนะ
นี่วิธีการเก็บเด็ดออกเลย ก็ไม่ยากนะครับ
ไม่ใช่ว่าคุยเพื่อคุย
เนี่ย อย่างนี้นี่คือปล่อยไว้หรือว่า
ปล่อยไว้อยู่มันยังไม่สุก
เนี่ยมาดู แดงแล้วแต่มันยังไม่สุก อ่าประมาณนี้ครับ นะครับ อ๋อ แบบนี้ จะเป็นดอกอันนี้ดอกกาแฟ อืม อ่ะอันนี้ก็กาแฟที่เก็บมาได้ครับมาเทใส่ในถังก่อน กาแฟที่ได้มาก็เอามาเทใส่ถังไว้อย่างนี้ครับเอาน้ำใส่เข้าไป จะมา ดูเมล็ดที่มันอันนี้เป็นขั้นตอนการคัดด้วยใช่ไหมครับ คัดแยกไอ้ที่มันเมล็ดลอยเมล็ดจมแล้วอ่าแล้วก็จะมาคัดเมล็ดที่มันลอยออกเนี่ยลงใช้ตะกร้าเนี่ย ดูเมล็ดที่ลอยๆเอ่อเสร็จแล้วนะครับนะเราจะแยกเอาไอ้ เมล็ดที่โอเคแล้วครับนะที่จมนะครับเอามาใส่ในกระสอบนี้
โอเคเดี๋ยวจะตัด
พร้อมที่จะเอาไปสี นี่ออกมาเต็มเลย ส่วนเมล็ดก็จะออกมาทางด้านนี้เลย อันนี้คือเอ่อสีเอาเปลือกกาแฟออกเสร็จแล้วนะครับทีนี้ จะมามาสู่ขั้นตอนนี้เลยก็คือ
ล้าง
เราเอาไอ้เปลือกกาแฟตัวเนี้ยนะครับ เอาน้ำออกแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็หมักไว้
หนึ่งคืน
หนึ่งคืน เนาะ หมักไว้หนึ่งคืนนะครับลุงเนาะ
ครับ
แล้วก็เราจะเอามา พอผ่านมาหนึ่งคืนแล้วเราจะมาล้าง ทำความสะอาด แล้วก็เจอที่ลอยๆอยู่อันนี้ทิ้งเหรอครับลอยๆ
โอเค
เออเราก็เจอไอ้เมล็ดที่ยังลอยๆอยู่ทิ้งออก อันนี้ด้วยความชำนาญนะครับด้วยความชำนาญ <laughs> ถ้าเราเทเองให้ผมเทเองนี่หมดแล้วเนี่ยไม่เหลือ
คือตัวที่ไม่ดีออกไปนะ
อืม มาอันนี้เป็นขั้นตอนของการเอามาตาก
ตัดได้
อ่าอันนี้แบบ dry process นะครับเราจะตากทั้งเปลือกมันเลยนี่ ตากทั้งเปลือกเลยนะครับ ไอตัวที่เราเอ่อสีเอาเปลือกออกนี่อยู่อีกกระสอบหนึ่ง อืมกระสอบนี้เราจะทำ dry process
ฮันนี่โปรเซกเก็บหมดแล้วฮันนี่โปรเซกไม่มีแล้ว
อืมฮึ
เก็บแห้งหมดแล้ว
ฮะ เป็นตัวที่เขาเรียกว่า wash process อืมอันนี้คือ
วัดวัด
wash process นะครับตัวนี้ เนี่ยเราจะเกลี่ยอย่างเงี้ยครับ ตากให้แห้ง อ๋อครับ
กาแฟเนี่ยมันต้องให้ให้ช้าๆรสชาติดีดี ให้เร็วแล้วก็ไม่ได้
อ๋อแห้งเร็วก็ไม่ดีถึงต้องมีอย่างเงี้ยครับมี โดมมีอะไรคุมไว้เนี่ยมีทั้งทำ โรง ตากกาแฟตากกับแดดโดยตรงก็ มันจะแห้งไวเกินไป ขออธิบายหน่อยนะคือไอ้ โรงตากกาแฟที่เห็นนะส่วนมากนี่ผนังข้างเขาจะปิดหมดใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ยผนังข้างตรงเนี้ยมันไม่ปิด เนาะเพราะไอ้ช่วงก่อนนะเนี่ยมันหนาวเกินอะไรเกินแล้วก็มันจะมีความชื้นในนี่เยอะเกินใช่ไหมครับลุง
อืม
อืมตอนนี้ลุงก็เลยมันเป็นฝ้าเป็นอะไรขึ้นหมดแล้วครับก็เลย ตัดสินใจเอา ไอ้ผนังข้าง ของโรงตากนี่ออกไปนะออกหมดเลยครับตอนนี้ อืม เนี่ยทีนี้เดี๋ยวตอนนี้แดดกำลังดีอากาศกำลังโอเคละนะ เดี๋ยวจะคุมปิดละ โอเคนะครับ เราจะต้องไปดูขั้นตอนต่อไป เมื่อเราตากแห้งแล้วเรียบร้อยนะกาแฟมัน โอเคละไล่ความชื้น กาแฟมันโอเค พร้อมที่จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปลองทำกันครับ
ฮะ
สีเอาเขาเรียกเอากะลามันออก
เออใช่นะ
ใช่ไหมครับลุง
ครับแล้วกะกะลาออก
เอากะลาออก อืม ครับนะเราจะมาทำอย่างนี้ต่อนะแบบวิธีบ้านๆนะครับ
เมื่อก่อนไม่เป็นไรจมมันเป็นนี่แหละสามปีสี่ปีเอาไว้ตลอด
<laughs> คล่องเลย
นะแล้วแล้วก็ยังไม่ได้
ห้องนี้เลยครับ แฟนลุง อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวมาลองคั่วให้ลุงชิมเลย
เดี๋ยวกับพวกอะไรนะ
อันนี้มันเป็นฮันนี่โปรเซส
ฮะ
อุณหภูมิได้แล้ว
ตอนไหนตอนไหนเราบ้านบ้าผมนี่
หอม
อืม
ตอนไหนบ้านผมนี่
โหลดสารกาแฟลงไป
ฮะ
แต่ที่เจ้าของที่วันนั้นน่ะ
จ้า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 
สอง
กับหน้าฟ้ามันต่ำเลย
เอาละครับกาแฟที่คั่วเสร็จเมื่อกี้ ดูสี สีนี้นี่มันเหมือนคั่วเข้มอ่ะแต่จริงๆมันน่าจะเป็นคั่วกลางถ้าตาเห็นจริงๆนะ
เดี๋ยวเราชิมเราชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองลอง
เป็นยังไง
อ่ะจริงๆมาเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยจริงๆมันต้องมันต้องบ่มไว้เนาะ
ก็บอกไว้เตือนนั่นคือก็เราจะ
แต่อันนี้เราเอาเลยนะ
ครับเอาเลยคือไม่ต้อง
เราจะลองเลย
ครับอย่างนี้แหละฝีมือ
มา มามาลองกันครับ
ในรอบ เนี่ย อืม รสชาติก็ใช้ได้นะ
มันคั่วกลางแต่ไม่เปรี้ยวละ
มันไปไกลแค่ละเนี่ย
กลางไปเข้มแล้วนะ
มันไกลไปแค่
แล้วถึงเข้มไหมครับ
อืม
อย่างเงี้ย
ก็ไม่ถึงนะจ๊ะถ้าที่จริงมันต้องแข็งกว่านี้หน่อย